เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะกลับเข้าสู่รายการมัมนายพันธ์นะครับ และผมได้เอ่อใส่ชุดไอ้นี่แล้วนะ ผมก็สงสัยว่าเออทำไมมันไม่เห็น drop ไอ้กางเกงกับเอ่อกางเกงกับเขาเรียกอะไรนะ กางเกงกับรองเท้าเลย เพราะว่ามันไม่มีกางเกงกับรองเท้าครับ ก็ craft ไม่ได้ด้วยนะฮะผมก็เลยเอาเอ่อไอ้เหล็กติดไฟอ่ะที่ผมใช้ craft ดาบเนี่ยมา craft กางเกงกับรองเท้านะครับถึงมันจะดูไม่ค่อยเข้ากันก็ตามนะครับ ช่างแม่งนะครับผมสนที่ไหนแล้วฮะเอาแค่แบบเราถึกๆไว้ก่อนก็เดก็ก็ได้ครับ เพราะว่า เอ่อไอชุดไอเนี้ยมันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่ฮะ ชุดไอเขาเรียกชุดอะไรนะ เอ่อชุด skeleton ไม่ค่อยถึกกันเท่าไหร่ครับ มันก็มันก็เอ่อ protect เราดีนะ แค่ว่า มันแตกง่ายแค่นั้นเอง อยู่ไหนวะ เนี่ยมันจะแตกหมดแล้วก็เก็บไว้ในนี้ฮะมันเป็นของที่หายากครับโอเค ทีนี้ part นี้นะจ้าเราก็จะไปกระทืบเออร์แกสกันนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีดาบล่า trophy แล้วแต่ว่า เอ่อผมก็โอ้ใจเย็นใจเย็นโอ้ ความชิบหายของกูนี่มันมีได้ตลอดเวลาเลยเนาะ เอ่อโอเค ทีนี้ ผมว่าจะยังไม่ล่าเอ่อ trophy นะครับ ยกเว้นจะเป็นบอสเป็นอะไรเงี้ยถึงจะล่า trophy ถึงแบบคือแบบถ้ามันจะเป็นจริงถึงจะล่านะครับ เพราะว่าผมว่าจะทำ episode ล่า trophy แบบตอนคริสต์มาสนะครับ ก็เป็นแบบจัดเอ่อเขาเรียกอะไรจัดแบบ คือ Happy Christmas อะไรประมาณเนี้ยแต่นั้นแหละครับ โอเค หรือหรือจะล่าเลยดีวะอาจจะล่าเลยก็ได้เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อาจจะล่าเลยแบบตกแต่งห้องตอนคริสต์มาสอะไรประมาณนี้มั้งโอเค part นี้จะเป็น Ur-Ghast นะจ๊ะถามว่า Ur-Ghast ยากไหมผมว่าก็ไม่น่าจะยากนะโอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง เพราะตรงนี้มันเป็นทางเข้าฮะโอเค น่าจะเข้าตึกทางนี้ครับ มืดน่าจะต้องมืดมากๆเลยนะครับ part นี้ก็ถ้าผมลืมไอ้ลืมใส่ไฟก็ขอโทษด้วย นะฮะโอเค น่าจะเลี้ยวไม่ใช่เอ่อเลี้ยวนี่นี่ว่ะเฮ้ยเดี๋ยวกูเลี้ยวมาผิดทางปะวะ อืมนี่นี่นี่โอเค อ้าวชิบหายเอ่อถ้าไม่ใช่เลี้ยวตรงนี้แล้วเลี้ยวไหนอะ อ๋อมันมันขึ้นไปมันบินขึ้นไปได้เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันเป็นบันไดขึ้นไปโหกูมองไม่เห็นแล้วนี่อืม anvil ผมไม่ได้ใช้ครับ ในนี้ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดโอเค พวกนี้ก็พวกนี้มันไม่ได้ใช้ไงก็ยังไม่ต้องเอาไปฮะ โอเคผมจะเห็นผมเห็นอะไรมีประโยชน์อะถึงจะหยิบนะครับ โอเคแปะเดี๋ยวมันมืดเกินเดี๋ยวมันมืดเกินแปะ โอเคอืม anyone here ไม่มีใครอยู่ครับโอเคเนี่ยผมมี peaceful เหรอ normal ฮะโอเคแต่ว่ายังไม่เห็นใครเลยฮะ โอเคโอเคก็ยังเป็นก็เป็นเรื่องที่ดีครับการที่เราไม่เจอตัวอะไรเลยนะฮะเอาแล้วมันเป็นเขาวงกตตรงไหนวะเนี่ยถ้ามึงจะเปิดอ้าหลาขนาดนี้เนี่ย อืม experiment อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเอาไว้ทำอะไรกินแล้วมันเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ป่ะไม่เกี่ยวอืม U R มันทำเตี่ยอะไรไม่ได้เลย เออมันก็เป็นแค่อาหารครับ แต่ว่าเอ๊ะ ตะกี้เหมือนเหมือนเลือดผมจะ glitch เป็นแค่อาหารธรรมดาฮะเพราะงั้นก็ไม่รู้จะเอาไปทำเตี่ยอะไรครับ Steel Leaf Steel Leaf เอาไว้ทำชุด Steel Leaf เอ่อ เก็บไปก็ได้มั้ง เก็บไปก็ได้อ่าเดี๋ยวเก็บสะสมครับ เดี๋ยวเราจะไปทำชุดฮะ โอเค มืดมืดมืด ผมลืมไปว่า YouTube เนี่ยมันจะทำให้คลิปวิดีโอของผมมืดลงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาผมสามารถมองเห็นได้หมดเลยนะ แต่พอไปดูในวิดีโอแล้วไม่เห็นเตี่ยอะไรเลยครับ ยิงมาดิ เออ ยิงมาดิ เออ come on baby come on baby นั่นแหละค่ะ โอเค ดีนะกูบินได้ ถ้ากูบินไม่ได้ความชิบหายมาเยือนแน่นอน โอเค อ่า ผมกลัวไฟมันลามว่ะ อันนี้อะไรเนี่ย Dark Wood Dark Wood ไม่ค่อยสนใจฮะ โอเค เอานี้ออกก่อนนี่เออ เยี่ยม พวกนี้มัน drop ไอ้มัน drop เขาเรียกอะไรอ่ะ มัน drop เอ่อ เนี่ย มัน drop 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 ไอ้ ghast tear ดีมากครับ เพราะว่า ghast tear ผมยังมีได้ใช้อะไรอีกไหม ในแบบซีรีส์เนี้ย จะได้ดูดูไว้ครับ จะได้ฟาร์มพวกนี้ไปทีเดียว เพราะการจะไปหา ghast tear ใน ในไอเนี้ยมันหายากมาก Clearer than regular lava flow slightly faster no inferno mob spawn in this can be renewed like water เฮ้ย เจ๋งว่ะ อันนี้ไม่มั่นใจว่าใช้ทำอะไรนะ แต่ว่าก็ เอ้ยเดี๋ยว มันผมโยนอะไรลงไป มันเหมือนตะกี้ผมโยนอะไร ใช่ไหมเหมือนตะกี้ผมโยนอะไรอ่ะ เออ มันตะกี้เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนตะกี้ผมโยนอะไรออกจาก เอ่อช่างแม่งครับเหมือนกูโยนอะไรเลยวะ กูโยนอะไรวะ ชิบหายละ <laughs> ช่างแม่งครับ คงไม่ได้โยนอะไรหรอกมั้งผมคงตาฝาดไปเอง โอเค เอ่อช่วงนี้ YouTube ก็ยังไม่หายบั๊กนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่ดูแล้วกด subscribe แล้วก็ฝากกดตัวกระดิ่งข้างๆเอ่อ ข้างๆปุ่ม subscribe ผมด้วยนะจ๊ะ โอเค ทีนี้ผมได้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 ยินเสียง blaze น่าจะอยู่เหนือหัวผม ใช่ come on baby come on baby โอ้ยผมลืมผมลืมฆ่าไอ ผมลืมฆ่าพวก ghast ตัวเล็กๆด้วยด้วยอันนี้ ผมก็อยากได้ trophy ghast เล็กๆอยู่นะ อ๋อไม่อะไร ghast ตัวเล็กๆมัน drop จากอันนี้นี่หว่า เอ่ออย่าบอกนะกูไม่ได้เอา axe มา ผมว่าผมไม่ได้เอา axe มาแน่ๆเลยครับ อ๋อเอามาเอามา โอเคโอเค อ่าพวกนี้มันแค่ wart wart ก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะโอเค เดี๋ยวเราบินขึ้นไปข้างบนกันครับ จริง ๆ ที่นี่ไม่ค่อยมีอะไรนะ หลายๆคนบอกให้มาตรงนี้มันก็ไม่มีไม่ค่อยมีอะไรนะผมว่า อ่าคงเค้กพวกนี้ผมไม่ได้ใช้ไง อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็ไม่รู้จะเอาไปทำมะเขืออะไรนะครับ โอเคอ่านี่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 ผมชอบอันนี้มาก ขอเอากลับบ้านเอ่อ ขออันนี้กลับบ้านนิดนึงครับ ชอบมากๆฮะ มันเป็น rainbow อะไรก็ไม่รู้ครับ มันต้องไปหาในใน biome rainbow ครับ ซึ่ง biome ไอ้มันชื่อ Mythical Forest นะครับ ซึ่ง biome นั้นก็หายากเหลือเกิน ผมจะรออันนี้มัน drop ให้มัน drop เป็น sapling ลงมาข้างล่างฮะ เพราะว่าผมชอบต้นไม้มันมากสวยงามครับ โอเค Drop สิจ้าเดี๋ยวเราบินขึ้นมาดูตรงนี้ก่อนว่ามีอะไร ไม่มีอะไรทั้งสิ้นฮะอืมมันไม่คิดจะ drop เป็น sapling เลยเหรอ drop หน่อยเถอะนะ อยากได้มาก drop หน่อยได้ไหม drop ฉันหน่อยเพราะเธอคิดถึงกัน ถุยคนละเพลง เอ้ยมันก็ไม่ใช่เพลงนี่อะไร <laughs> โอเค ดูมันจะไม่ drop ให้ผมเลยเนี่ย อืม ผมขอแค่ sapling เดียว sapling เดียวก็พอแล้วนะ sapling เดียวเลย เดี๋ยวเราบินขึ้นไปดูข้างบนนี้ บนนี้ไม่มีอะไรนอกจาก pink beetle เออเนี่ยเรากระทืบ pink beetle ด้วยนี้ไปก่อนเลยก็ได้ เออ drop จง drop จง drop trophy โอเค ผมว่า witch มัน drop trophy ไหมวะ ไม่ drop ครับ witch เนี่ยโอเคได้ pink beetle มาแล้ว เย่เย่ pink beetle ก็น่ารักอยู่ฮะ ถึงมันจะกวนตีนก็เถอะ โอเค ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี dispenser dispenser ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ก็ไม่เอาไปนะฮะ ผมมี brewing stand อยู่บ้านแล้ว อืม drop หมดยังว่าไอ้ต้นไม้อะ มันไม่ drop sapling เลยครับ อืม ชิบหายแล้ว ผมอยากได้มาก ๆ เลยนะ จริง ๆ ไอ้ sapling ที่มัน drop จากต้นไม้เฮียเนี่ย ตีๆก็ได้วะ จะได้เร่ง process นิดนึง อืม drop เพอะนะ ขอสักสักอันนะขี้เกียจไปวิ่งเต้นหา นะ drop อันสุดท้ายละกวนตีนสัตว์ไม่ drop ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยไปหาเป็น biome เลยก็ได้นี่เนี่ยเนี่ยมันมีอีกนี่หว่า เคมีอีกก็เอาอีกครับ อ๋ออันนี้มันโอ๊กธรรมดานี่หว่า แล้วมันเป็นสีนี้อ่ะ อ๋อเพราะว่ามันอยู่ใน biome มันอยู่ใน biome นี้ไงมันเลยเป็นสีนี้โดเอ้ย เออมันนี่อะไรแอปเปิลแอปเปิลเอาไปก็ได้มั้งเพราะว่าอืมไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแอปเปิลไม่รู้จะเอาไปทำไมเอ่อพวกอาหารอาหารเนี่ยผมไม่ได้เอาไปอยู่แล้วนะครับ อะไรที่มันไม่มีประโยชน์ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมนะฮะ โอเค ทีนี้ปกติโอ้ยเดี๋ยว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  เออ โอเค มัน drop ไหม drop ครับ โอเค drop trophy มันอยู่ เยี่ยมคนนะเออ
March of the Gorgomites!
กกไม้แม่งมาทำไมวะเนี่ย
Watch them crawl!
ปะโท โอเค ปกติเนี่ย ผมจะเข้าไปในในเนี้ย ผมจะเข้าแบบวิธีโกงนะฮะ แต่ว่าซีรีส์นี้กูก็จะโกงอยู่ดีครับ กูไม่สนนะฮะ เพราะงั้นแล้วก็ come on baby ใครจะทำไมผมครับ <laughs> คือผมไม่มองว่าผมจะต้องมานั่งหากุญแจเพื่อแบบไขเข้าไปอ่ะ เข้าใจไหมเนี่ย ปกติมันต้องหากุญแจฮะ ผมไม่ไม่คิดว่าผมจะต้องมานั่งหากุญแจนะ ไม่รู้เด ผมว่ามันไร้สาระ โอเค ขุดเข้าไปก่อน เออ อีกไม่กี่ชั้นเท่านั้นครับ เราก็จะเอ่อผ่านแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้อืม ผมเป็นผมเป็นตัวบล็อกเดียวจริงๆมันน่าจะผ่านได้เนาะอ๋อไม่ มันต้องเป็นค้างคาวนี่หว่าไม่อะไร เออใช่ ทีนี้ เรามี trophy สองอันละจากจากเอ่อจากที่นี่เดี๋ยวผมต้องไปหา trophy เพิ่มด้วยนะฮะ เอ่อ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย Cinder Cinder มันเกิดจากไฟฮะเออ Cinder เกิดจากไฟแถวนี้มีไฟเยอะมันก็เลยเกิดครับไม่มีอะไรมาก อืม เข้ากับมีผมอยากได้ Hydra Chop มากกว่า Hydra Chop มันมันมีประโยชน์เยอะอยู่นะมันช่วย regen ช่วยอะไรด้วยซึ่งช่วย regen อย่างเดียวฮะเออ regeneration ฮะโอเค ตรงนี้มันจะเป็นที่ของ Blaze โอเคมี Diamond Diamond เราไปตลอดฮะเพราะมันยังไงมันก็ได้ใช้ครับ อืมเหมือนได้ยินเสียง Blaze เยอะแยะมากมาย ผมไม่ชอบไฟไฟมันเยอะเกินเออ come on baby เยี่ยม เอ่ออันนี้โอ้ยอืมใจเย็นโอเคโอเคมีแมงมุมให้ให้ค่าให้เก็บ trophy เพิ่ม มานี่ดิมึงอะเรื่องเยอะจริงๆ โอเค ผ่าอันนี้แล้วก็ขุดอันนี้ปึ๊บโอเคเรียบร้อยอันนี้กอกไม้ไหมตะกี้มันเห็นกอกไม้แวบๆใช่ไหม มันเห็นกอกไม้แวบๆเอ่อเฮ้ย Caminite Golem โอเคโอเคผมอยากได้ตัวนี้อยู่ โอ้ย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 ตกมาตายน่าจะ drop เป็น trophy นะขอให้ drop เถอะ drop ไหม drop ครับ yes โอเคมี trophy กี่อันแล้วเนี่ยมีเยอะอยู่ครับก็ถือว่าคุ้มค่าครับที่มาที่นี่นะฮะ เค iron กด ingot ก็เก็บเก็บไปครับ อืมพวกนี้ผมมีแล้วก็ยังไม่ต้องฮะเดี๋ยวอยากได้เข้ามาฟาร์มเพิ่มเอาก็ได้ฮะผมไม่มีปัญหาแล้วกับการฟาร์มพวกนี้นะครับเพราะงั้นแล้วเราจะไม่ไม่ทำลาย spawner นะทำลายทำลายให้หมดเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ต้องหมดก็ได้เนี่ยเราเอาอันนี้ติดไว้มันจะได้ไม่ spawn เอาอันนี้ติดไว้ให้มันรอบด้านเลยจะได้ไม่ spawn แล้วก็ยิงมา ยิงมาเออนั่นแหละ อืมมึงด้วยเออโอเค จริงๆผมฆ่ามันด้วยนี้ไปเลยก็ได้มั้งมันจะได้เอ้ยอันนี้ creeper creeper ไม่เกี่ยวกอกไม้กอกไม้ผมมี trophy มันยังวะไม่มั่นใจแต่ฆ่าฆ่าไปผมไม่ได้อยากอยากได้ trophy กอกไม้แล้วหน้าตามันน่าเกลียด นี่นี่นี่ เออฆ่าดีนี้ไปก่อนแล้วก็ลงไปเก็บผมอยากได้สัก สองอันอยากได้สักสองอันเออสองอันก็พอแล้วครับอย่าให้มันมี trophy ซ้ำกันเยอะเกินนะผมว่ามันมันไม่ใช่เรื่องฮะ โอเค อ่าผมไม่อยากได้ห้อง trophy ใหญ่เกินไปไงผมว่ามันมันจะใหญ่เกินโอเคแล้วผมชอบไอ้ Moonworm Queen ตรงที่มันวางแบบมันวางใต้อะไรก็ได้ไงเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็วางได้ทอสมันวางไม่ได้ไงเข้าใจไหมคบเพลิงอะวางไม่ได้ โอเค เอ้ยมันอัปเดตเหรอปกติผมไม่ค่อยเห็นผมไม่เคยเห็นที่มันเป็นน้ำอย่างนี้เลยนะ แปลกหรือมันมีอย่างนี้อยู่นานแล้ววะ อันนี้เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย เอ่อ ไม่ผมไม่สนใจแล้วอันนี้อะไรเนี่ยตรงนี้ไม่มีอะไรจะทำมาทำไมอะของตกแต่งมั้ง โอเค อันนั้นก็ Caminite เออข้าม Caminite ผมขอสักสองตัวนะ ผมขอ trophy ละสองสามตัวเอาไว้ตกแต่งแล้วก็เอาไว้เก็บเก็บสะสมด้วยฮะ โอเค Caminite มันก็ drop อันนี้ด้วยเนาะเออ tower wood อันนี้ jungle ครับ ผมอยากได้ rainbow อ่ะ rainbow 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 ไม่มีครับ rainbow มันมันหมดไปแล้วแล้วมันไม่ drop ด้วยนะครับกวนตีนเออ come on baby เยี่ยม <laughs> หน้าตามันน่ารักฟุ้งฟิง มาที่นี่ก็ได้เวลเยอะอยู่นะจริงๆแล้ว เปิด เปิดแม่งสองทางเลยกูไม่สนละ ไปแม่งสองทางนั่นแหละอืมขวาแล้วซ้ายดี ขวาแล้วกัน เอ่อโอเค ติดด้วย เยี่ยมอืม steel leaf เหล็ก เหล็กไม่ต้องเอาไปก็ได้ เหล็กผมมีเยอะอยู่ที่บ้าน โอเคอืมมานี่มันก็มีเหล็กเยอะอยู่แล้วจริงๆแล้ว เพชร เพชรเอาไปครับ เพชรยังไงผมก็ใช้ตลอดอะเพชรแม่งเป็นของที่แบบใช้ตลอดกาลตลอดปีตลอดชาติ เพราะว่าผมยังเลือดไม่ตันด้วยแหละ ผมต้องปั๊มเลือดตัวเองให้ตันด้วย ก็ต้องใช้เพชรอยู่ดีฮะอืมอันนี้ไปทางนี้ได้ ผมบินขึ้นเหนือหัวตัวเองได้ไหมไม่ได้ฮะอันนี้วนไปไหนเนี่ย มันจะออกได้แล้วนะใช่ไหมนี่เจอทางออกแล้วอืมขึ้นมาแล้วก็เจอตรงนี้ นี่กูบินวนเหรอนี่ ไม่น่าจะ โอเค โอเค ขึ้นมาถึงนี่ละอืมจะถึงยังวะ เอ่อยังครับ อันนี้เราแยกตัวออกมาตรงนี้เฉย อันนี้ blaze เอ่อผมไม่คิดว่าผมจะออกทางนี้นะ ดูอันตรายเกิน ตรงนี้ล่ะ อันนี้ต้องใช้กุญแจครับ ถ้าต้องใช้กุญแจกูก็จะทำการฝานทะลุผ่านมิติอีกรอบหนึ่งดีไหม น่าจะดี เดี๋ยวเช็คตรงนี้ก่อน เอ่อ พวกนี้มันไม่ drop trophy หรออ๋อ drop นี่หว่าใช่ไหม drop drop เออ drop อยู่ โอเคไม่เป็นไรมานี่ โอเค บนนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะเอาจริงๆ มันมันไม่น่าจะมีอะไร เพราะงั้นผมก็ไม่รู้จะขึ้นไปทำไม แล้วเราจะไป โอ้โหเฮ้ยเยอะมาก เยอะมากๆครับ อยากได้สตรง string นี่มาหาตรงนี้ได้เลยฮะ ที่มันเป็นเพลงใช่ไหมตลก เอ่อ อยู่ไหนวะ เนี่ย เดี๋ยวเราทะลุผ่านเข้าไปเลยก็ได้ฮะ ผมไม่สนอยู่แล้ว นี่เราทะลุอันนี้ผ่านได้ไหมไม่น่าจะได้ครับ vanishing block ไม่สามารถทะลุผ่านได้ ผมว่าขุดอันนี้ออกไปน่าจะง่ายกว่าไหมเออ ขุดตรงนี้ออกแล้วก็ไม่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 ง่ายกว่านะลืม โอเค เดี๋ยวขุดอันนี้ออกแล้วก็แปลงร่างเป็นค้างคาวน่าจะง่ายกว่า หรือเปล่าวะ มาขุดสองอันเลยก็ได้ โอเค แล้วก็ขี้เกียจตัดครับ ก็นั่งอยู่กันตรงนี้แหละฮะ เดี๋ยวพอขุดไปตรงนี้ปุ๊บก็จะเจอเหมือนจะเจอเป็นห้อง เอ่อ ใช่ มันจะมันจะเป็นห้องใหญ่ ๆ แล้วก็น่าจะเป็น tower ขึ้นไปแล้วแหละต่อจากนี้ เพราะแค่นี้ก็ขึ้นสูงมากแล้วนะ จริงๆ จะสูงไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย สูงโพด มานี่ได้ gunpowder เยอะครับ เดี๋ยวเราเอาไปฟาร์มให้กับ เอ่อ ให้กับไอ้ creeper เราฮะ โอเคอืม ขวาร้ายซ้ายดีไปนี่แล้วกัน โอ้ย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  what the fuck bro โอ้ยเกลียด cinder มาก ผมแม่งอยากจะเอาอะไรข้างในม็อบออกเลยเกิน แต่เอาออกแล้วมันก็ไม่มันเว้ย ก็ต้องเอาไว้เนี่ยแหละ อืม บินขึ้นอีก เจอ blaze อีก มานี่ blaze blaze มึงมานี่ เออ มานี่ มี cinder อยู่เหนือหัว โอ้ my god เยอะมากครับ เยอะมาก เยอะมากจริง เอาอันนี้ออกก่อน โอเค โอเค ช่วยเยอะยัง โอเค เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อน เดี๋ยว cinder แม่งเกิด ออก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  โอเค เอาอันนี้ออกแล้ว โอเค อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เป็นเมฆ เมฆแม่งขึ้นมาถึงนี่เลยวะ เอ่อ ผมควรจะปิดเมฆก่อนไหมถึงจะได้มองอะไรเห็น ไม่ต้องก็ได้มั้ง นี่ผมขึ้นทางนี้ก็ได้มั้ง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาทางนี้แหละ ทีนี้ผมว่าถ้าเราขึ้นไปทางนี้แล้วก็ เอ่อ อันนี้อะไร jungle เหมือนกันครับ แล้วก็ขึ้นอีกรอบน่าจะถึงแล้วแหละ เดี๋ยวแป๊บผมเกลียด cinder มากบอกตรงๆ เก็บ อืมผมจะฝ่าไปเลยแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้ไม่ได้สนใจอะไรพวกแม่งอยู่แล้ว ฝ่าเลยฝ่าเลย อือ โอเค นี่เจอแล้ว อืม อันนี้มันคือบล็อกอะไรวะ มันเอาไว้ craft อะไรเนี่ย ไม่รู้ ผมว่าผมเอาอันนี้ไปดีกว่า อันอื่นผมไม่ได้ใช้ อ๋อ มันเอาไว้ craft ไอ้บล็อกอะไรก็ไม่รู้ ลืมชื่อแล้ว โอเค อันนี้เอาไว้ craft ไอ้สีแดงๆตะกี้นะครับ ไอ้สีแดงๆอะหายากเว้ย มันเอาไว้ทำอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเปิดดู เอ่อ เนี่ย carminite carminite ใช้ในการ craft บล็อกพวกนี้ฮะ ซึ่งบล็อกพวกนี้ผมโดเอาจากที่นี่เลยก็ได้นะจริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้จะเอาไปทำไมเหมือนกัน ไม่รู้จะเอาไปทำไมจริงๆ เอาไปเก็บไว้ก็ได้ มันเป็นของสวยของงามครับ โอเคเอ่อ แค่นี้ก็พอแล้วแหละ นี่ผมชอบเครื่องเฮี้ยนี่มาก มันเป็นเพชรปลอมเว้ยบอกเลย โคตรเจ๋ง ไอเดียใครก็ไม่รู้ แต่เจ๋งมาก เนี่ย แล้วมัน นี่มันเป็นเพชร มันหลอกตาเรา มันจะให้เราขุดครับ อือแล้วพอเราขุดปุ๊บมันก็จะกลืนกินนะ โคตรเท่ผมชอบ เนี่ย ถ้าเราไปยืนใกล้มันก็จะกลืนกินแล้วก็แดกหัวเราฮะ โคตรเท่บอกเลย Carminite Reactor อยากได้นี้กลับบ้านขุดได้ไหมโอ้ยเชี่ยตกใจหมดแม่ง มันมันปกติมันก็ระเบิดเหรอวะจำไม่ได้ไม่ได้เล่น mod pack นี้นานละ เอ่ออันนี้ come on baby ยิงมา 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 เออโอเค redstone ผมไม่รู้จะเอาไปทำไมมันไม่ได้ใช้อ่ะ ผมมีอะไรต้องใช้ redstone มาวะ อ๋อมีนี่หว่า มีมีมีผมลืมว่าผมมีมีงานต้องใช้ redstone ไอตีบวก ตีบวกอันนี้ไงตีบวกเอ่อ ไอ้นี่ผม เขาเรียกอะไรวะ ตีบวก pickaxe ผม ตีบวกดาบผมเนี้ยต้องใช้ redstone ให้มันตีแรงขึ้น ตีเร็วขึ้นเงี้ยต้องใช้ redstone หมดเลย เอ่อในนี้มีอะไร Carminite reactor reactor รู้สึกจะขุดไม่ได้มั้ง ใช่ขุดไม่ได้ โอเค เอ่อเอานี้ไปด้วยเอานี้ไป เอานี้ไป เอานี้ไป นี้ไป เอานี้ไป นี่ไป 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 แล้วก็เอาตรงกลางไปด้วย โอเค แล้วก็ อันนี้เททิ้งก็ได้มั้ง เอาไอ้ item frame item frame เดี๋ยว craft เองก็ได้วะ มันไม่ยากหรอก ไม่อยากไม่อยากถือไปด้วย ถือไปด้วยแล้วมันรกรกพื้นที่ โอเค เอ่อ นี่ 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 เอาไปให้หมดครับ ของที่ผมได้ใช้เนี่ยกลัวไปหมดแหละ งกครับ โอ้ยอย่าอย่าระเบิด อืม ไอชิบหอย creeper พ่อมึงไตร ขออีกสักทีหนึ่งอะเล่นแล้วหนุกดีเหมือนกัน ชอบชอบ สะใจดี เดี๋ยวมันจะเกิดเป็นเพชรป้อมขึ้นมา ถ้าไม่ติดว่า ตรงนี้แม่งระเบิดเพราะ creeper ตัวเดียวเลยเนี่ยปะโทอืมเอาไงดี เอานี้มาก็ได้วะ กูยอมสละ redstone block หนึ่งอัน เพื่อเห็นความสวยงามของอันนี้ครั้งหนึ่ง เออ นี่โคตรเท่บอกเลย เออเดี๋ยวนะเอา Hydra Chop มาก่อน ของอะไรที่ผมไม่ได้ใช้เททิ้งก่อนมา เพราะเราจะไปสู้กับบอสแล้วต้องการที่เวลาของบอสมันตก โอ้ยเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วเนี่ย ดูมันจะเกิดอีเวนต์ขึ้นอีกครับ แต่ช่างแม่งกูไม่สนหรอก โอเค มันเกิดอีเวนต์อะไรขึ้นตะกี้ไม่รู้ฮะ โอเค ทีนี้ผมว่าผม peaceful ก่อนดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวม็อบมันปนกันมั่ว โอเคครับอ่า ghast tear ghast tear เอาไป แล้วก็เอาอันนี้ไป ที่ผมก็ไม่รู้ เฮ้ย หายไปไหนแล้วอ่ะเหมือนจะหลุดลอยออกไปแล้วครับ โอเค ถ้าผมเอ่อเอา redstone ก่อน redstone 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 เออขอเก็บของกันแป๊บนึง cinder ข้างบนจะเยอะมากครับ ก็ต้องระวังนิดนึงฮะ โอเคไป เดี๋ยวสามสองหนึ่งขึ้นเลยนะ พอขึ้นปุ๊บบอสน่าจะเกิดเลยครับ Come on baby Come on baby โอเค โอเค บอสเกิดแล้ว Come on baby Come on baby เออ ผมไม่ได้เอาธนูมาอีกอะเพราะผมไม่มีธนูครับ ผมจะรอเอาธนูจากเอ่อ dimension นี้แหละ โอเค ผมลองสู้กับมันแบบเวอร์ชันแบบเวอร์ชันที่เกมมันอยากให้ผมสู้ดิ มันมีวิธีสู้กับตัวนี้อีกแบบหนึ่งอยู่นะครับ ก็คือวิธีนี้ฮะ เราตีไอ้พวกนี้เว้ย เนี่ยตีมันใกล้ๆเนี่ย แล้วมันเครื่องมันก็จะดูดมันเป็นพลังงานของแก๊สเข้าไป ทีนี้พอแก๊สมันพุ่งเดินเข้ามาใกล้ๆปุ๊บ เราก็เปิดเครื่องนี้ปุ๊บ แล้วมันก็จะดูดแก๊สลงมาฮะ แล้วก็ทำ damage กับมันค่อนข้างสูงครับ ถ้าเรามี hitbox โดน hitbox มาดีๆนี่ถึงขั้นตายฮะ โอเค พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็มาตรงนี้ต่อฮะ เออแล้วก็ฆ่าพวกแก๊สที่มันอยู่ใกล้ๆเครื่อง reactor ฮะ แล้วทีนี้พอเครื่อง reactor ระเบิดปุ๊บไอ้พอเครื่อง reactor ชาร์จเต็มปุ๊บ เอ่อ เยี่ยมเยี่ยมเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมได้อะไรบวกหนึ่ง repair โอเคเอ่อแล้วเราก็ดูดยังดูดมาไม่ได้ว่ะ โอ้มันมันทำอันนี้เจ๊งละ ไม่ได้ละไม่ได้ละ ต้องสู้กับมันตัวตัวละ Come on baby ผมก็หาไอ้ hitbox มันไม่เจอด้วยดิ เดี๋ยวกระทืบ cinder ก่อน cinder เป็นปัญหากับผมมากครับ เกลียดมึง กูเกลียดพวกมึง ตายหาซะ โอ้ถึกมาก Archer Cinder ถึกมากๆ เลือดสองร้อยห้าสิบครับ แต่กูก็จะกระทืบมึงให้ได้ อือโอเคเอ่อมีตรงไหนที่มันยังใช้ได้ไหมเครื่อง ตรงนั้นยังใช้ได้อยู่ฮะ มานี่ เครื่องตรงนี้ยังใช้ได้อยู่ ฆ่าพวกนี้ให้หมดก่อน โอเคแล้วก็ลงมาข้างล่างครับ แล้วก็พอมันบินมาแล้วเราก็จะกดเครื่องเนี้ย แล้วก็ดูดมันลงมาฮะแล้วก็จะทำ damage กับมันแล้วมันก็จะมองเท่งครับ Come on baby มานี่ มานี่มานี่เออมึงอะมานี่ เออจะยิงบอลหาอะไรมาเฮ้ยอย่าดิเชี่ยระเบิดเลยเอาชิบหายแล้วเร็วเร็วเร็วซ่อมก่อน ซ่อมก่อนซ่อมก่อนมายัง มายังมาดิโอ้อย่ากระจอก Come on baby Come on baby โอ้มึงจะระเบิดเครื่องกูไปถึงไหนเนี่ยหรือผมกดเลยก็ได้วะกดเลยมัน work ไหม work ครับ work ครับ work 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 ไหมดูดมาอยู่ดูมาได้อยู่ดูมาได้อยู่โอเคแต่ดูดมาผมได้ทำ damage ใส่มันนิดเดียวเองผมตีไม่โดน hitbox มันไม่ใช่เตี่ยอะไรหรอก เอ่อ เดี๋ยวนะมันมีตัวใหญ่ด้วยอะตัวใหญ่มันก็น่าจะมี trophy อยู่ของมันอยู่นะ ลองดิ คามาไนแอสแกสการ์ดเนี่ย ขอ trophy ขอเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมได้ trophy ไหม คามาไนแกสการ์ดเนี่ยเนี่ยได้ trophy แล้วเยี่ยมโอเคจริงๆผมไม่เอาพวกข้างล่างก็ได้นะผมจะต้องฆ่ามันด้วยดาบนี้เว้ย Come on baby Come on Come on Come on อย่าของมึงอย่า drop นะมึง ของมึงอย่า drop Come on เอ้ยมานี่มันไม่มันไม่มาว่ะเดี๋ยวเราต้องเอา พวกนี้ตีตรงนี้ก่อนไป ค่าแก๊สก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะบอกตรงๆ โอเค แล้วก็รอมันมานี่ มานี่มึงอะ เปิดเครื่องแม่งแล้วเปิดไม่ติดอีกเฮีย ต้องซ่อมเองก็ได้วะกูซ่อมเองแม่งเลยเฮียโอ้โคตรวุ่นวายโอ้ชิบหาย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ ไอเออแก๊สกูเกลียดมึงบอกตรงๆกูเกลียดมึงมากแล้วผมบินตามมันไม่ทันด้วยนะมันเกมมัน config มาให้ผมบินตามมันไม่ทันอ่ะ เนี่ยมันต้องมันต้องบินเหนือหัวมันไว้ถึงจะตามทันโอ้แต่แม่งก็ยากอีกสู้ยากมาก เอาไงดีวะ อือ เว้ยเฮ้ยเฮ้ยจะจะโดนแล้วจะโดนแล้วผมรู้วิธีแล้วมันต้อง drop ต้อง drop มาเว้ยแล้วก็แบบตีมันนี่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  drop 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 แล้วตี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  นิดเดียวผมต้องให้มันมาอยู่บนนี้เว้ยเวลาของมัน drop ผมจะได้เก็บของมันได้ไม่ใช่แบบร่วงมาข้างล่างแล้วหายเลยอะไรเงี้ย ขอนิดเดียวนิดเดียวหา hitbox มันไม่เจอไม่ใช่เหี้ยอะไรมานี่ hitbox มึงอยู่ไหนวะ แม่งมันจะบินไกลออกไปเรื่อยๆไม่ใช่อะไร ผมต้องหาวิธีฆ่ามันเอ่อต้องซ่อมเครื่องนี้กูยอมซ่อมเครื่องนี้ก็ได้วะเสียเวลานิดนึง มานี่มึงซินเดอร์กูเกลียดมึงว่ะบอกตรงๆนะกูเกลียดมึงมานี่นิดเดียวเออ ของ drop ไหมของมัน drop มาข้างล่างอ่ะเดี๋ยวขอลงไปเก็บของก่อน ผมไม่อยากให้ของมันหาย เอ่อ ผมเห็นของมัน drop มาข้างล่างอ่ะ ใช่ไหม ไอ้สัตว์หลอกตากูของของซินเดอร์อ๋ออันนี้ถูกแล้วถูกแล้ว อ๋อเออแกนมันไม่มี trophy นี่หว่าเพราะมันมี trophy ของมันอยู่แล้ว โอเค กูต้องเสียเวลาบินกลับไปข้างบนใหม่อีก ไม่เป็นไร นี่มันอยากรู้ว่าไอ้ตัวเนี้ย เอ่อ Carminite Ghastling Trophy กับ กับ Ghast Guard มันเออคนละตัวกันนี่หว่า Ghast Guard ดูจะตัวใหญ่กว่าครับ เดี๋ยวเราฆ่า Ghast Guard แถวนี้อีกตัวหนึ่งเพราะผมอยากได้สอง Ghast Guard อ่า เนี่ย Ghast Guard เออ โอเค drop ไหม drop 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 เยี่ยม โอเค จริงๆผมน่าจะเปิด magnet mode เนาะลืม ผมเปิด magnet mode ตอนนี้ได้ไหมเนี่ย ไม่เปิด magnet mode ตอนนี้แม่งก็ของมันก็จะลอยเข้าตัวผมหมดแล้วแบบมันก็จะเสีย โอ้ย Cinder มึงใจเย็น Cinder ครับ กูเกลียดมึงนะ กูขอสาปแช่งมึง จริงๆ พูดสาระเลย ขอสาปแช่งพวกมึง คือมันเกิดจากไฟเว้ย มันเลยมีโอกาสเกิดได้ทุกที่อ่ะ เข้าใจไหม เออ Ghast Fiery Tear Carminite เต็มเลยครับ เยี่ยม โอเค โอ้ย เหนื่อยสัตว์ เป็นหนึ่งในบอสที่สู้แล้วเหนื่อยมากครับ ไปแล้วไม่อยู่แล้วแม่งเอ้ย โอเค เดี๋ยวผมขอไปเช็คตรวจเช็ค trophy ก่อนว่าเป็นไงมั่ง โอเคฮึบลงมาข้างล่างเลยฮะ ลงมาข้างล่างน่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวผมอยากได้ trophy หนึ่งมาก มันก็คือ trophy ของไอ้พวกนี้ นี่หมานรกนะครับโคตรเท่เอ่อ Mistwolf Mistwolf เอ่อ drop ไหม drop ครับ เยี่ยม ขอ trophy พวกมึงเยอะๆเลย ผมอยากได้สักประมาณสี่ห้าตัวฮะ มีแนวกะแนวทางการสร้างเอ่อห้อง trophy ไว้ เพราะพวกนี้เป็นหมาตัวใหญ่อะ trophy ที่ drop น่าจะใหญ่อยู่นะ ใช่ไหม อันนี้ไม่มั่นใจ กวางผมได้ trophy แล้ว เอ่อข้างล่างเป็นข้างล่างเป็นเหมืองนะฮะ เหมือนจะเป็นเหมืองใหญ่ครับ เดี๋ยวเราลองมาเช็คดูว่าเป็นยังไงกันบ้าง trophy ที่เราได้มา Mistwolf เท่เพราะมันจะเป็นงี้ครับ นี่ดู อือมันจะเป็นแบบเหมือนมองทะลุอ่ะ ผมชอบมากๆเลย แล้วก็เอ่อเดี๋ยวเรามาวัดขนาด Ghastling กับ พวกเนี้ย เรามาวัดขนาดดูดิ ดูเหมือนจะขนาด เออ ขนาดต่างกันนิดเดียวครับ อันนี้ Ghastling อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ตัวนี้ ถ้าเรียงขนาดก็จะเป็น เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดว่าเรียงขนาดไอ้ Ghast เอา Ghast เออ Ghast มาด้วย มันก็จะเป็นงี้ เออ เออ ผมว่าจะจัดเรียงคล้ายๆอย่างเงี้ยแหละ แถวๆเนี้ยแหละฮะ แล้วก็เอาอาจจะเอา Ghast ตัวจริงมาด้วยอะไรประมาณนี้ฮะ โอเคสำหรับ part นี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะจ๊ะ ก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe นะที่สำคัญกดแชร์ ตอนนี้ก็ดึกมากแล้ว ไปแล้วครับ ก็แล้วก็อย่าลืมกดตัวกระดิ่งข้างๆอันนี้ด้วยนะฮะ วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะฮะ ไปแล้วครับ เจอกัน and peace เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ได้ จบเท่านี้ไม่ได้ จบนี้ไม่ได้ นี่ต้องเป็นตัวนี้ เป็นเออร์แก๊สขนาดเล็กครับ โอเค ไปไปแล้วครับ เจอกัน and peace out.